สวัสดีครับในช่างกุญแจไทยนะครับ เดินทางมาทำกุญแจรถ Toyota Altis นะครับ ปี 2010 นะครับ กุญแจหายหมดนะครับ เดี๋ยวขั้นตอนต่อไปนะครับ จะเป็นการทำกุญแจเสร็จแล้วก็ลงทะเบียนระบบ IMMO นะครับ แล้วก็มาทดสอบสตาร์ทให้ลูกค้าดูนะครับ ครับทดสอบสตาร์ทนะครับ หลังจากลงทะเบียน ระบบ Immobilizer นะครับ ด้วยเครื่องโปรแกรมนะครับ เรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็เสียบกุญแจนะครับ บิด on นะครับ ตัวไฟ Security ก็จะดับลงทันทีนะครับ ทดสอบสตาร์ทได้เลยครับ สตาร์ทติดใช้งานได้ปกตินะครับ แล้วก็ทดสอบระบบรีโมทนะครับ รีโมทก็เป็นรีโมทแบบพับทรง Altis รุ่นใหม่นะครับ สวยๆเลยนะครับ ทดสอบนะครับ ล็อกครับ กดล็อกนะครับ ใช้งานได้ปกติเลยนะครับ ลูกค้าท่านใดนะครับ สนใจทำกุญแจรีโมทกุญแจรถหายนะครับ โทรสอบถามได้เลยครับ 082 ครับ 616 6655 ครับ